ซีรีส์คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากของข้อ topic วันนี้ ฝากเงิน 120,000 บาท กับแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 7 เดือนให้อัตราดอกเบี้ย นะครับเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.52% ต่อปีจากธนาคารออมสินนะครับ ฝาก 120,000 บาทได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกันฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เรามาดูเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 7 เดือนนะครับให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำสูงสุดที่ 1.64% ต่อปี เงื่อนไขการรับฝากเปิดบัญชีขั้นต่ำ 10,000 บาท บุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่ 7 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับนิติบุคคลทุกประเภท บุคคลธรรมดาและนิติบุคคลทุกประเภทไม่จำกัดวงเงินการรับฝากสูงสุด การคิดอัตราดอกเบี้ยและผลตอบแทน หากเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 7 เดือน ยอดฝากต่ำกว่า 10 ล้านบาท จะได้อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 1.3 ต่อปี หรือเทียบเท่าเงินฝากประจำร้อยละ 1.52 ต่อปี หากฝากเงินฝากตั้งแต่ 10 ล้านบาทขึ้นไป อัตราดอกเบี้ยจะได้รับร้อยละ 1.4 ต่อปี เทียบเท่าเงินฝากประจำร้อยละ 1.64 ต่อปี อัตราดอกเบี้ยเป็นไปตามยอดฝากแต่ละรายการ ไม่ใช่ยอดฝากรวมสะสมนะครับ เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วย ระยะเวลาการรับฝากฝากได้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 30 มิถุนายน 2568 นะครับ ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับ เป็นแคมเปญของเดือน มิถุนายน 2568 ห้ามพลาดเด็ดขาด นะครับ เงื่อนไขการถอนถอนครั้งละเท่าใดก็ได้ จะถอนหรือปิดบัญชีก่อนฝากครบ 7 เดือน นับตั้งแต่วันที่ฝากจำนวนเงินที่ถอนจะได้รับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประเภทเผื่อเรียกณวันที่ถอนในอัตราต่ำสุด เพราะนั้นระมัดระวังด้วย ถ้าใครอยากจะฝาก แนะนำให้ฝากให้ครบ 7 เดือนนะครับ ภาษีหักหน้าที่จ่าย บุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีสำหรับนิติบุคคลหักภาษีหน้าที่จ่ายตามประกาศของกรมสรรพากร การลงรับอัตราดอกเบี้ยเมื่อฝากครบ 7 เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากก็จะได้รับอัตราดอกเบี้ย โดยอัตราดอกเบี้ยจะ โอนนะครับ อัตราดอกเบี้ยและยอดเงินฝากเข้าบัญชีเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากได้แจ้งความประสงค์ไว้ในตอนที่ เปิดบัญชีเงินฝากนั่นเองนะครับ เพราะนั้น ดูรายละเอียดเพิ่มเติมให้ดีนะ คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 7 เดือนเงินต้น 120,000 บาท ดอกเบี้ย 1.3% เทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.52% นะครับจำนวนวัน 212 วัน ดอกเบี้ยให้รับ 906 บาท 8 สตางค์รับไปเลยนะครับ สรุปเงินต้น 120,000 บาท บวกดอกเบี้ย 906 บาท 8 สตางค์เป็น 120,906 บาท 8 สตางค์รับอัตราดอกเบี้ยไปเลยนะครับ อัตราดอกเบี้ยไม่ต้องถูกหักภาษีจ่ายสำหรับบุคคลธรรมดาห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ เรากลับมาพบกับแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 7 เดือนจากธนาคารออมสินได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ จะเป็นเงินฝากนะครับเท่าไหร่นะ แล้วก็ได้อัตราดอกเบี้ยกี่บาท เดี๋ยวคงติดตามกันเรื่อยๆนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะ อัตราดอกเบี้ยไม่เสียภาษีด้วย รับไปเต็มๆเลย ใครสนใจนะครับ ฝากได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขา
ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น 1. การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2. นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับ 3. มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4. นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปีหรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ